สวัสดีค่ะ พบกับครูบอมนะคะกับ Pilates Tuesday Tips วันนี้จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับการบริหารสะบักค่ะ เวลาที่เราคิดถึงการยกสะบัก แล้วก็ดึงสะบักลง ยกสะบักขึ้น และดึงสะบักลง สิ่งที่เราทำประจำคือชอบยก แต่เราไม่ชอบดึงลง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดึงลงทำอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับนิดนึงนะคะยกขึ้นปุ๊บ พอดึงลงคิดถึงการกระดกข้อมือนิดนึง แล้วก็ดันมันลงไป แล้วก็ดึงขึ้น แล้วก็ลง ขึ้น แล้วก็ดันลง ตัวจะอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ใช่ลง ขึ้น ลงนะคะ ยืดไว้ ขึ้น แล้วก็ดึงลง ขึ้น แล้วก็ดึงลง แค่นี้เราก็จะรู้สึกสบายแล้วค่ะ จากนั้นอีกแบบหนึ่งนะคะสะบักเนี่ยก็ยังทำการหมุนยกขึ้น แล้วก็หมุนดึงลงเรียกว่า upward rotation แล้วก็ downward rotation ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไร ยกแขนขึ้น แล้วก็เหยียดแขนแล้วก็ดึงลง ยกแขนขึ้น เหยียดแขนลดลง ยกแขนขึ้น มีการขยับนิดนึง เป็นการขยับแขนช่วยด้วยนะคะ ยกขึ้น แล้วก็ลง มันจะขึ้นอัตโนมัติ ดาวลงไปอัตโนมัติเหมือนกัน การขยับแขนเนี่ย ในการที่เราทำนะคะ เวลาที่เรายกแขนขึ้นเนี่ยกางออก ช่วงแรกสะบักยังไม่ยกค่ะ จะเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆหัวไหล่ พอเริ่มผ่าน 60 องศา 90 องศา มาถึง โอ้โห 180 องศาเลย ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสะบักจะมีการขยับตามไปด้วยนะคะ แต่เวลาที่เราทำท่าพวกนี้ เราจะไม่ขยับสะบักก่อนที่จะยกแขน เราจะยกแขนก่อน ยกแขนสะบักค่อยๆยก สะบักค่อยๆยก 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 แล้วก็กลับเข้ามา ลองดูนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยสำคัญตรงที่เราจะใช้ชีวิตยังไงให้ไม่เกิดการบาดเจ็บ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขยับสะบักได้ดี ก็จะทำให้แขนของเรา ตัวของเรา หรือแม้แต่การหายใจของเรา ก็ดีตามไปด้วย พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ